กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงม่ายผู้หนึ่งอาศัยอยู่กับลูกชาย แจ็คลูกชายของเธอไม่ได้ทำงาน เพราะเขาเป็นเด็กหนุ่มที่เกียจคร้านมาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงแทบจะไม่มีเงินใช้เลย
แม่ครับ มีอะไรกินบ้าง ผมหิวจัง
วันเวลาผ่านไปและพวกเขาก็จนลงเรื่อยๆ จนถึงจุดที่พวกเขาต้องขายวัวตัวเองที่มีชื่อว่ามิลกี้ไวท์ เพราะเขาไม่สามารถเลี้ยงต่อไปได้แล้ว แม่บอกให้แจ็คนำวัวไปที่ตลาดและขายให้ได้ราคาสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะพวกเขาอาจจะได้เงินพอไปซื้ออะไรมาทานได้ ระหว่างทางไปตลาด แจ็คพบกับชายชราท่าทางแปลกๆ ชายชรามองดูวัว หันไปที่แจ็คและพูดขึ้น
นี่พ่อหนุ่ม ถ้าให้วัวตัวนี้กับข้า ข้าจะให้ของสุดล้ำค่าแก่เจ้าเป็นการตอบแทน
แจ็คดีใจมากที่ได้ยินดังนั้น ชายชรานำถั่ว5 เมล็ดออกมาจากกระเป๋า
เมล็ดถั่วเหรอ แต่มันคือเมล็ดถั่ววิเศษ
แน่นอนว่าตอนแรกแจ็คไม่เชื่อเขา แต่ชายชราก็ยืนยัน
นี่พ่อหนุ่ม เจ้าดูเป็นเด็กดีที่ฉลาด รับถั่ววิเศษพวกนี้ไปเถอะ เจ้าจะไม่เสียใจ เชื่อข้าสิ
แจ็คจึงเชื่อชายชราและให้มิลกี้ไวท์เพื่อแลกกับถั่ววิเศษเมื่อรู้สึกดีใจกับการแลกเปลี่ยนสิ่งของ แจ็ควิ่งกลับบ้าน
แม่ แม่ ดูสิว่าผมได้อะไรมา
เมื่อเห็นว่าแจ็ควิ่งกลับบ้านมาด้วยความตื่นเต้น แม่ของเขาก็คิดว่าลูกชายขายวัวได้เงินมากมาย แต่ทว่าเมื่อแจ็คเอาถั่ววิเศษให้ดู แม่ของเขาก็โกรธมาก เธอกว้างถั่ววิเศษทิ้งลงขยะ และไล่แจ็คให้เข้าห้องไปแกโดนกักบริเวณในห้องตัวเองจนกว่าฉันจะบอกให้ออกมาได้ คืนนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นในยามเช้า แจ็คมองออกไปนอกหน้าต่าง และเขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง จากหน้าต่างห้องนอนของเขา เขาเห็นต้นถั่วโตขึ้นด้วยความรวดเร็วมากๆนี่ไม่ใช่ทั้งต้นไม้หรือดอกไม้ยักษ์ แต่นี่คือต้นถั่ววิเศษ แจ็คกระโดดขึ้นเกาะต้นถั่วจากหน้าต่าง เขาใช้ใบและเถาวัลย์เลื้อยเป็นขั้นบันได และเริ่มปีนต้นถั่ว ต่อมาเขาพบว่าตัวเองมาอยู่ในที่แปลกประหลาดที่ที่ทุกอย่างมีขนาดใหญ่กว่าปกติ เขาเห็นทางเดินที่เต็มไปด้วยดอกไม้และบ้านหลังใหญ่ที่อยู่สุดปลายทาง แจ็คไปที่บ้านหลังนั้น และเคาะประตู ยักษ์ผู้หญิงขานรับ
คือข้าจะถามว่าท่านมีอะไรให้กินบ้างไหม
มีสิ แต่เจ้าต้องหายตัวไปก่อนที่สามีของข้าจะกลับมา เขาชื่นชอบรสชาติของเด็กและเขาจะกินมัน แน่นอนว่าแจ็คก็กลัว แต่เขาก็หิวมากด้วย ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะเพื่อรอกิน เขาก็ได้ยินเสียงใหญ่ๆพูดอยู่ข้างนอก
ลาลา ลาลาลาข้าได้กลิ่นเด็กด้วยจมูกของข้าจะสุกหรือดิบก็ไม่เป็นปัญหาเพราะข้าชอบกินเด็กๆของข้า
ยักษ์ผู้หญิงร้องเรียกแจ็ค ไปซ่อนตัวในเตาเดี๋ยวนี้ หนูน้อย แจ็ครีบไปซ่อนตัวในเตาอบทันที เจ้ายักษ์เข้ามาในครัวและเริ่มดมไปทั่ว
ข้าได้กลิ่นเด็ก
พูดอะไรน่ะที่รัก เจ้าคงได้กลิ่นเนื้อที่ข้าให้แมวไปเมื่อวานนะสิ หลังจากที่เขาทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว เจ้ายักษ์ก็เริ่มนับทองคำของตน หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เริ่มเหนื่อยจากการนับ และผล็อยหลับไป แจ็คออกมาจากเตาอบ และเอาทองคำใส่ถุงไป เขาโยนถุงลงไปใต้ต้นถั่ววิเศษ และเขาก็เกาะต้นถั่วลงไปข้างล่าง เขาพบถุงใส่ทองคำที่โยนลงไป และรีบวิ่งกลับบ้าน เมื่อแม่แจ็คเห็นทองคำ เธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากวันนั้นเป็นต้นไป จะไม่มีความยากจนและหิวโหยสำหรับพวกเขาอีก แต่ 2-3 เดือนผ่านไป ทองคำที่เขาได้มาก็หมด เพราะไม่มีตัวเลือกอื่น แจ็คจึงปีนต้นถั่วขึ้นไป และเดินทางไปยังบ้านของยักษ์ คราวนี้ภรรยาของยักษ์ระแวงในตัวเขาเล็กน้อย คราวที่แล้วเจ้ามา ถุงทองคำเราหายไป แต่เธอก็ยังรู้สึกสงสารเด็กหนุ่มและอนุญาตให้เขาเข้ามา ไม่นานเจ้ายักษ์ก็กลับมาที่บ้าน
ลาลา ลาลาลาข้าได้กลิ่นเด็กด้วยจมูกของข้าจะสุกหรือดิบก็ไม่เป็นปัญหาเพราะข้าชอบกินเด็กๆของข้า
เมื่อได้ยินเสียงเพลงของยักษ์ แจ็คกระโดดเข้าไปซ่อนในเตาอบอีกครั้ง หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ เจ้ายักษ์ก็ขอให้ภรรยานำไก่มาให้ เมื่อภรรยานำไก่มา เขาสั่งให้ไก่ออกไข่ แจ็คตกตะลึงเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าไก่ตัวนี้ออกไข่ทองคำ และเมื่อยักษ์เข้าห้องไปพักผ่อน แจ็คก็ออกมาจากเตาอบ และเอาไก่ไป แล้วรีบลงต้นถั่ว ต้องขอบคุณไข่ทองคำพวกนี้ที่ทำให้แจ็คและแม่กลับมาร่ำรวยอีกครั้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก แจ็คก็ตัดสินใจเสี่ยงโชคอีกครั้ง และรีบปีนต้นถั่ววิเศษขึ้นไป คราวนี้เขาเข้าไปในบ้านโดยที่ภรรยายักษ์ไม่เห็น และซ่อนอยู่ในหม้อทองแดงหม้อใหญ่ ในเวลาต่อมายักษ์ก็กลับมาที่บ้าน
ลาลา ลาลาลา ข้าได้กลิ่นเด็กด้วยจมูกของข้าจะสุกหรือดิบก็ไม่เป็นปัญหาเพราะข้าชอบกินเด็กๆของข้า
คราวนี้ภรรยายักษ์ต้องการให้แจ็คโดนจับ ถ้าที่นี่มีเด็กอยู่ มันก็คงจะอยู่ในเตาอบนั่นแหละ คราวนี้แจ็คไปซ่อนอีกที่หนึ่ง ยักษ์และภรรยาของเขามุ่งมั่นที่จะจับเด็กคนนี้ให้ได้ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะค้นทั่วบ้าน พวกเขาก็ไม่เจอเด็กหนุ่มเลย หลังจากมื้อเย็น ยักษ์วางพิณทองคำไว้บนโต๊ะ และเขาก็สั่งว่าจงเล่น พิณเริ่มเล่นเพลงกล่อม และเจ้ายักษ์ก็หลับไป ณ ตอนนั้นแจ็ครู้ว่าเขาต้องการพิณนี้มากกว่าสิ่งใดในโลก เขาจึงปีนขึ้นไปบนเขายักษ์ที่กำลังหลับอยู่ กระโดดขึ้นโต๊ะ และไปที่พิณ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ช่วยด้วย
พิณร้องตะโกนขึ้น แจ็คกระโดดลงจากโต๊ะโดยมีพิณอยู่บนหลัง ยักษ์ตื่นขึ้นและเริ่มวิ่งไล่จับเขา แจ็คเริ่มลงจากต้นถั่วให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเจ้ายักษ์ก็ตามเขามา เมื่อเขามาถึงบ้าน แจ็ครีบเรียกแม่
แม่ เร็วเข้า เอาขวานมาเร็ว
พวกเขาเริ่มตัดต้นถั่ว และในที่สุดต้นถั่วและยักษ์ก็ล้มลงไปที่พื้นด้วยเสียงอันดังลั่น พวกเขาปลอดภัยจากยักษ์
โอ้พระเจ้า เรารอดแล้ว
พวกเขาปลอดภัยดี และแจ็คก็รู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาทำลงไป เขาเกือบต้องเสียชีวิตไปเพราะความโลภของตัวเอง เขาสัญญากับแม่ว่าเขาจะไม่ขโมยของใครอีกแล้ว และเขาจะตั้งใจทำงานต่อจากนี้ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา แจ็คและแม่ก็ไม่เคยต้องยากจนอีก แน่นอนว่าเขามีไก่ที่ออกไข่ทองคำคอยช่วย แต่แจ็คก็ไม่เคยหยุดทำงานอีกเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลแสนไกลทางทิศตะวันออก มีช่างไม้ผู้หนึ่งนามว่าอาลีบาบา เขามีชีวิตที่ยากจนอยู่กับภรรยา อาลีบาบาจะเข้าไปในป่าพร้อมกับลาของเขาเพื่อตัดไม้และขายไม้เหล่านี้ในเมืองเพื่อหาเลี้ยงชีพ วันหนึ่ง เขาก็เข้าไปในป่าเพื่อตัดไม้ ทันใดนั้นเขาก็เห็นคนขี่ม้ากลุ่มหนึ่งมุ่งมาทางเขา และพวกนั้นก็ดูไม่เป็นมิตรเลย
ต้องเป็นพวกโจรแง่แง่ฉันต้องซ่อนตัวซะแล้ว
อาลีบาบาซ่อนลาของเขาไว้ในพุ่มไม้ และเขาก็ปีนขึ้นต้นไม้ ชายพวกนั้นมาถึงและหยุดใต้ต้นไม้ อาลีบาบานับจำนวนได้ถึง40 คน ชายพวกนั้นนำกระเป๋าหนักๆลงจากหลังม้า อาลีบาบารู้ว่าชายพวกนี้เป็นโจร หัวหน้าโจรไปที่หินก้อนใหญ่ และเริ่มตะโกน
เปิด เซซามี ประตูจงเปิด
ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หินก้อนใหญ่เลื่อนเปิดราวกับประตู และถ้ำก็ปรากฏขึ้น กองโจรขนสัมภาระเข้าไปข้างในทีละคน หลังจากที่คนสุดท้ายเข้าไป ประตูก็ปิดโดยอัตโนมัติ อาลีบาบาอึ้งกับสิ่งที่เห็น หลังจากนั้นไม่นานหินก็เปิดขึ้นอีก และเหล่ากองโจรก็ออกมา เมื่อหัวหน้าออกมาเป็นคนสุดท้าย เขาหันไปที่ประตูและพูดว่า
ปิด เซซามี ประตูจงปิด
หินก้อนใหญ่ปิดทันที และเหล่าโจรก็กระโดดขึ้นม้าและจากไป อาลีบาบาลงมาจากต้นไม้และตรงไปยังหินก้อนยักษ์ เขาตะโกนคำตามที่จำได้
เปิด เซซามี ประตูจงเปิด
ประตูเปิดขึ้นด้วยเสียงอันดัง อาลีบาบาลังเลที่จะเข้าไป เขาตะลึงกับสิ่งที่เห็น ภายในถ้ำเต็มไปด้วยทองคำ เงิน ผ้าอันมีค่า เพชร และหีบสมบัติมากมาย เขามองไปรอบๆ หยิบถุง3 ใบและจากไป เขาหันไปที่หินและพูดตามคำที่เขาได้ยินจากโจร
ปิด เซซามี ประตูจงปิด
เขาวางถุงบนลาของเขาและกลับบ้านไป เมื่อเขามาถึงที่บ้าน เขาให้ภรรยาดูถุงที่นำมา นางแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง นางคิดว่าอาลีบาบาขโมยของมา คุณไปเจอทองพวกนี้ที่ไหน อาลีบาบาอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้นางรู้สึกดีมาก พวกเขาจึงเริ่มนำเอาของออกจากถุง โอ้โห ดูซิว่าเรามีเงินเท่าไหร่กัน
อย่าเลย เรามาขุดหลุมแล้วฝังทองลงไปดีกว่า
งั้นคุณก็ออกไปขุดหลุมข้างนอกเถอะ แล้วฉันจะไปขอยืมถ้วยชั่งจากคาซิม คาซิม พี่ชายของอาลีบาบาเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวย แต่เขาเป็นคนโลภมาก เขาไม่เคยช่วยเหลืออาลีบาบาเลย อาลีบาบาจึงเตือนภรรยา
อย่าพูดอะไรถึงทองคำล่ะ อย่าให้ใครรู้เป็นอันขาด
ภรรยาไปที่บ้านของคาซิม และถามถึงถ้วยชั่งปริมาณ คาซิมรู้ว่าพวกเขานั้นยากจนมากจึงถามขึ้น
จะเอาถ้วยชั่งปริมาณไปทำอะไร พวกเธอไม่มีเงินซะหน่อย
ภรรยาจึงกุเรื่องโกหกขึ้นมาทันที แน่นอนว่าคาซิมไม่เชื่อนางเท่าไหร่ เขาแอบใส่น้ำผึ้งไว้ข้างใต้ถ้วย และให้ถ้วยนั้นแก่ภรรยาของอาลีบาบาไป เมื่อภรรยากลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็เริ่มชั่งน้ำหนักทองคำ และอาลีบาบาก็ฝังทองคำที่นับแล้วไว้ในหลุม หลังจากที่ฝังแล้วภรรยาของเขาก็เอาถ้วยไปคืน แต่นางไม่รู้ว่าทองคำนั้นติดอยู่ข้างใต้ถ้วย เมื่อคาซิมได้ถ้วยกลับมาเขาดูข้างใต้ถ้วยทันที และเมื่อเขาเห็นทอง เขาก็ตกใจมาก
สงสัยจริงว่าอาลีบาบาไปเอาทองคำมาจากไหน
คาซิมนอนไม่หลับเลยทั้งคืน เมื่อถึงตอนเช้า เขาตื่นขึ้นและตรงไปที่บ้านของอาลีบาบา เขาชี้ให้เห็นถึงทองคำที่ติดอยู่ใต้ก้นถ้วย
อาลีบาบา ฉันนึกว่านายจน นายไปหาทองคำจากไหน บอกฉันมา
อาลีบาบาบอกพี่ชายทุกอย่าง เพื่อที่เขาจะได้ไม่ไปบอกใครเรื่องทองคำอีก
ถ้านายไม่พาฉันไปดูถ้ำนี้ ฉันจะบอกพวกโจรว่านายทำอะไรลงไป แต่ว่าคาซิม
อาลีบาบารู้ว่าคาซิมจะทำจริงอย่างที่พูด เมื่อไม่มีตัวเลือกแล้ว พวกเขาจึงต้องไปที่ถ้ำด้วยกัน
ถ้ำอยู่ข้างหลังหินนี้ ตอนนี้เรารีบไปจากที่นี่เถอะ พวกโจรคงจะมาเร็วๆนี้แล้ว
อาลีบาบาและคาซิมกลับบ้านไป แต่คาซิมยังคงคิดถึงถ้ำนั้น เขาจึงนำลาสองตัวไปกับเขาและกลับไปที่ถ้ำแห่งนั้น เมื่อเขามาถึงหน้าถ้ำเขาพูดตามที่อาลีบาบาบอก
เปิด เซซามี ประตูจงเปิด
หินก้อนใหญ่เริ่มเปิดออกในทันที และประตูถ้ำก็เปิดออก คาซิมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาพูดไม่ออกกับสิ่งที่เห็นข้างใน ทองคำส่องสว่างตราตรึงเขา ด้วยความรีบร้อน เขาจึงรีบบรรจุถุงที่เตรียมมาให้เต็มมากที่สุดด้วยทองคำ เมื่อไม่เหลือพื้นที่แล้ว เขาก็กลับไปที่ประตู แต่ทว่าประตูปิดซะแล้ว และสิ่งที่แย่คือ เขาลืมคำเปิดประตู เขาจึงเริ่มลองพูดคำต่างๆ เพื่อพยายามให้ประตูเปิด
เปิด ประตูจงเปิด เปิด หินจงเปิด เปิด ข้าวสาลีจงเปิด
ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ประตูก็ไม่เปิดออก เขาเริ่มกระวนกระวาย เขามองหาประตูอื่น แต่ก็ไม่พบประตูใดๆเลย หลังจากนั้นไม่นาน กองโจรก็กลับมายังถ้ำของตน เมื่อพวกเขาเห็นลาของคาซิม เขารู้สึกระแวงและชักดาบออกมา
เปิด เซซามี ประตูจงเปิด
เมื่อประตูเปิดออกกองโจรจับคาซิมได้ทันทีและลงโทษเขาตรงนั้นทันที
นี่คือโจรที่ขโมยทองคำของเรา
เมื่อถึงเวลากลางคืนและคาซิมยังไม่กลับบ้าน ภรรยาของเขาก็กังวลมากนางวิ่งไปที่บ้านของอาลีบาบาและขอความช่วยเหลืออาลีบาบาก็เป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคาซิมเขาจึงไปที่ถ้ำและพบลายืนอยู่หน้าประตูถ้ำเขาจึงรู้ว่าพี่ชายอยู่ข้างในและโดนโจรฆ่าไปแล้ว เขากลับไปเล่าให้ภรรยาฟัง และพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่บอกใคร หลังจากนั้นสักพักอาลีบาบาและภรรยาก็เข้ามาอยู่ในบ้านของคาซิม พวกเขาเริ่มช่วยดำเนินธุรกิจและขยายกิจการให้ใหญ่โตขึ้น พวกเขาร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างนี้หัวหน้ากองโจรสังเกตว่าจำนวนทองคำในถ้ำลดลงไปเรื่อยๆ เขาจึงสั่งให้ลูกน้องคนหนึ่งไปดูว่ามีอะไรน่าสงสัยเกิดขึ้นหรือเปล่า
เข้าเมืองไปดูว่าช่วงนี้มีใครที่จู่ๆก็รวยขึ้นมาหรือเริ่มใช้เงินเยอะขึ้น
ขณะที่เจ้าโจรกำลังเดินรอบๆตลาด เขาเห็นอาลีบาบาซื้อของโดยมีทองคำอยู่ในมือ เขาจึงตามอาลีบาบาไปที่บ้าน เมื่ออาลีบาบาเข้าบ้านโจรก็ทำเครื่องหมายไว้ที่ประตูบ้านเขา พอเริ่มมืดภรรยาของคาซิมออกไปเอาน้ำให้สัตว์ต่างๆ และเมื่อออกไปนางก็เห็นเครื่องหมายที่ประตู นางรู้ว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ นางจึงนำถังสีออกมาและทำเครื่องหมายไว้ที่ประตูทุกบานในบริเวณหมู่บ้าน ไม่นานรุ่งเช้าก็มาถึงและกองโจร40 คนก็มาตามหาบ้านของอาลีบาบาแต่เมื่อเขาเห็นว่าประตูทุกบานมีเครื่องหมายเหมือนกันหมดพวกเขาก็จำต้องกลับไป แต่หัวหน้าของพวกเขานั้นมีความแน่วแน่ที่จะจับตัวเขาให้ได้ เขาเริ่มเดินไปมาในพื้นที่ตลาด ในที่สุดเขาก็เจออาลีบาบาและตามเขากลับบ้านไป เคาะประตู และอาลีบาบาก็ขานรับ
ฉันเดินทางมาไกลมากเลย ฉันมีน้ำมันมะกอกเต็มเหยือก ได้ยินมาว่าท่านเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยที่สุดในละแวกนี้ เลยคิดว่าท่านน่าจะอยากซื้อ
อาลีบาบาชวนหัวหน้ากองโจรให้มาทานอาหารเย็นด้วยกันคืนนั้นโดยความคิดที่ว่าเขาเป็นพ่อค้า จอมโจรขนเหยือกที่เต็มไปด้วยน้ำมันมะกอก 40 ใบมาที่บ้านของอาลีบาบา และอาลีบาบาก็ให้คนรับใช้จัดโต๊ะอาหารไว้อย่างดี เขาต้องการจะรับแขกในบ้านคืนนั้น แน่นอนว่าจอมโจรตอบรับข้อเสนอ ขณะที่อาลีบาบาและจอมโจรกำลังทานอาหารที่โต๊ะ ภรรยาของคาซิมก็ออกไปตรวจดูเหยือกน้ำมันมะกอก ทันใดนั้นนางก็ได้ยินเสียงบางอย่าง
เราออกไปดีไหม ยังไม่ใช่ตอนนี้
เมื่อนางพบว่ามีโจรซ่อนอยู่ในเหยือกแทนที่จะเป็นน้ำมันมะกอก นางก็รู้ทันทีว่านี่เป็นการจัดฉาก นางรีบเข้าไปในครัวทันทีและต้มน้ำมัน จากนั้นเธอจึงกลับมาและเทน้ำมันที่เดือดจัดลงในเหยือกทุกใบ แน่นอนว่าเหล่ากองโจรก็โดนโทษโดยไม่ได้ตั้งตัว ตอนเที่ยงคืนขณะที่ทุกคนหลับไปแล้ว หัวหน้ากองโจรมาใกล้ๆกับเหยือกน้ำ
ออกมาได้แล้ว
เมื่อไม่มีเสียงตอบรับ เขาจึงถามอีกครั้ง
นี่พวกแกหลับเหรอ
เมื่อเขาถามอีกครั้ง เขาก็ยังไม่ได้ยินการตอบรับใดๆ เขาจึงเปิดเหยือกใบหนึ่งดู เขาหวาดกลัวกับสิ่งที่เห็น และรู้ตัวว่าเขากำลังจะโดนจับด้วย เขาจึงรีบวิ่งหนีไป และไม่กลับมาอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ภรรยาของคาซิมก็เล่าให้อาลีบาบาฟังถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าไม่ต้องกังวลเรื่องโจรอีกต่อไป และแล้วอาลีบาบากับครอบครัวก็ใช้ชีวิตมั่งคั่งอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปอีกนาน